สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องประวัติของก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่านั้นเป็นสัตว์ประหลาดของประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สร้างโดยโทโมยุกิ ทานากะ โปรดิวเซนของบริษัทโตโฮ ภาพยนตร์โดยมีตัวเอกของเรื่องคือก็อดซิลล่า ออกฉายครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อเป็นการย้ำเตือนความน่ากลัวของอาวุธนิวเคลียร์ ต้นกำเนิดของก็อดซิลล่าจะแตกต่างออกไปในแต่ละเวอร์ชัน ในแบบฉบับของอเมริกา ก็อดซิลล่าปี สองพันสิบสี่ ถึงก็อดซิลล่าปะทะคองปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีจุดกำเนิดมาจากสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ที่จำศีลอยู่ในโลกกวงและตื่นขึ้นมาเพราะปริมาณรังสีจากนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ก็อดซิลล่าตัวนี้จะมีต้นแบบมาจากตัวร้ายในเรื่องอุลตร้าแมน คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าก็อดซิลล่าตัวนี้จะมีต้นกำเนิดเหมือนกับก็อดซิลล่ายุคเฮเซ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ข้อมูลเหล่านี้อ้างอิงมาจากหนังสือก็อดซิลล่าโดยโตโฮ ในก็อดซิลล่าอสูรพันธุ์นิวเคลียร์ล้างโลก ที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จะมีจุดกำเนิดมาจากกิ้งก่าอิกัวน่าที่โดนระเบิดนิวเคลียร์และกลายพันธุ์เป็นซิล่า ชื่อเล่นที่แฟนคลับตั้งให้ เนื่องจากแฟนๆก็อดซิลล่าไม่นับว่าตัวนี้เป็นก็อดซิลล่า เนื่องจากการออกแบบการลดทอนความแข็งแกร่งทำให้ฮารุโอะ นากาจิมา นักแสดงชายที่สวมชุดก็อดซิลล่าในภาพยนตร์ก็อดซิลล่าในยุคแรกๆ พูดออกมาว่า เจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้มันไม่ใช่ก็อดซิลล่า แต่ภายหลังเริ่มมีคนออกมายอมรับมากขึ้นในแบบฉบับของญี่ปุ่น ในซีรีส์อนิเมะเรื่องก็อดซิลล่าจุดเอกภาพ จะมีจุดกำเนิดมาจากฝุ่นแดงในชินก็อดซิลล่า มีต้นกำเนิดมาจากป่าดึกดำบรรพ์ที่ได้รับสารกัมมันตรังสีเป็นจำนวนมาก จึงวิวัฒนาการได้สี่ร่าง ในยุคเฮเซจะมีจุดกำเนิดมาจากไดโนเสาร์ที่โดนนิวเคลียร์แล้วกลายร่างเป็นก็อดซิลล่า ซึ่งจุดกำเนิดของก็อดซิลล่าของญี่ปุ่น จะมีเพิ่มเติมในภาคก็อดซิลล่าปะทะคิงกิโดล่า ส่วนภาคต้นฉบับนั้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ก็อดซิลล่าจะเป็นสัตว์โบราณที่กำลังจำศีลอยู่ใต้ทะเล และถูกปลุกขึ้นจากการทดลองนิวเคลียร์ เอาละครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับกับประวัติของก็อดซิลล่า หากข้อมูลผิดพลาดตรงไหน หรืออยากให้ผมเพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ